ยินดีต้อนรับสู่ Elden Ring ที่สุด เราก็มาถึงประตูบอสณเมืองพฤกษาทองจนได้ ตอนนี้แหละข้าจะจัดการเจ้า summon มาก่อน อู้เมลิน่าเหรอ เมลิน่าจะมาช่วยสู้อ่าน้ำเมลิน่า ขอบคุณนอนเต้ามาก ไป อุ้ย เข้า cutscene
ผู้มัวหมองไร้พร เจ้ามีความบันไดต่อหน้าบัลลังก์ราชา ก็ดิกสีทอง ฟ้าแฝดแห่งพรมิเคล่าและมาเลนี แม่ทัพราดาน ผู้พิสาขาไร้คาน เจ้าหญิงจันทารานี ไอ้พวกทรยศขัดขืนทั้งหลาย พวกเจ้าไม่ว่าไหนก็เหมือนกันหมด ต้องสู้กับก็ดิกแน่เนี่ยไอ้พวกโจรที่ถูกพิษแห่งอะไรอะไรที่พันแห่งความทะเยอทะยาน อู้ จารึกและนามแห่งมอกรด อะไรอ่านไม่ทัน เหนือป้ายหลุมศพโง่เขลาของเจ้าซะ
อะไร อะไรป้ายหลุมศพโง่เขาอะไรอะ ไม่เกี่ยว ไปเลยไป โอ้โหโอ้โหมา โอ้โห อะไร โอ้โห เกินไปแล้วนะ ไม่ไหวอะอย่างนี้ <laughs> ยิงเข้าลูกพ่อ อู้อู้ อู้รู้เลย ฟาดฟันเอ้ยไง ฟาดฟันสีแดง นี่ไง โอ้โห โอ้โห อย่าปล่อยให้เพื่อนเราตายเด็ดขาดเลย ฟัน อืม โอ้ ฟัน นี่ไง ฟันไป ฟันไป อู้ย อะไร อะไร ฟันด่วน ฟันด่วน อะไร มันคือต้นอะไร ต้นอะไรวะเนี่ย เอาฟันฟันฟัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นกันอย่างนี้ เฮ้ยเชี่ยโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหฝนดาวตก ฟันไปอือ ฟันไปอือ เราก็แค่สาดไปอย่างเดียวก็พอ <laughs> เราก็สาดสาดไปอย่างเดียวก็พอ สาดไป อ้าวหมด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 ลืมลืม อืม <laughs> พี่มันสายสาดไอ้น้อง สาดอย่างเดียวนี่ไง ความทรงจำของราชาต้องสาป <laughs> ดาบมันนี่โคตร โอ พี เลย เอ่อก็ จบแล้วครับ <laughs> เออ